รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับรถยนต์คันใหม่ที่ต้องลุ้นว่าใครจะได้ขับกลับบ้านและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ
คำถามข้อที่หนึ่งครับโบโบเอาหกตัวเลือกมา แน่นอนครับศักดิ์ศรีแชมป์ครับมิวกับบูมก็ได้สลับหนึ่งตัวเลือกหนึ่งคู่ก่อน
ห้ากับสองครับ
สลับห้ากับสองหน่อยครับ
เหมือนเดิมครับ
เมื่อกี้หกกับสอง
และตอนนี้เชนกับฟุตครับคุณได้สลับหนึ่งคู่เช่นกัน
สามกับหกแล้วกันครับ
สามกับหกสลับมาโบโบ เอาละฮะเราจะมีแนวคำถามให้คุณได้ตั้งหลักกันก่อนแนวคำถามข้อแรกเป็นยังไงโบโบใครที่รักน้องหมาจะได้เปรียบในเกมนี้ครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับราคาของสุนัขพันธุ์ต่างๆปกติมิวบูมมีน้องหมาไหมที่บ้าน
มีครับผมผมเลี้ยงปอมครับผม
ปอมเมอเรเนียนคุณละฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะไม่ได้เลี้ยงนะฮะเชน
เลี้ยงครับผม
เลี้ยงพันธุ์อะไรฮะ
มอลทีสครับ
มอลทีสโอ้โหพุทธนะฮะ
ผมเลี้ยงอลาสกันครับแล้วก็เยอรมันเชฟเพิร์ด
นี่สายตัวใหญ่เลย
สี่ตัว
นี่ detail
แค่นี้ก็คือชนะแล้วครับ
ของผมก็พันผมก็มีอยู่พันพันกว่าบาทนะฮะตัวหนึ่งไม่รู้พันอะไรเหมือนกันพอดีเห็นจอนมาก็เลยจับไว้โอเคเอาละเพราะนั้น
ไวๆนะครับกดไว
เราจะมาดูราคาของพันธุ์สุนัขแต่ละชนิดนะครับคำถามง่ายๆเลยครับสุนัขพันธุ์ไหนราคาแพงกว่ากัน เลือกตอบฝั่งที่แพงกว่านะครับเห็นสองภาพถึงกดไฟ เร็วแล้วต้องชัวร์ถ้ามั่วแต้มจะโยนไปอีกฝั่งทันทีนะครับเริ่มต้นจาก Golden Retriever ครับเจอกับ เชาเชาครับเอาแล้วตอนนี้ทีมแชมป์ครับมิวกับบูมได้ตอบก่อนแล้วเลือกเชาเชาทำไมคิดว่าเชาเชาแพงกว่าครับ
เหมือนคุณคุณว่าเหมือนโกลเด้นจะราคาไม่ค่อยแพงมากครับ
ครับผมเชาเชาน่าจะแพงกว่า ไม่ใช่เชาเชาที่เป็นพิธีกรนะฮะ สุนัขนะฮะโอเคตอบเชาเชาแล้วมันทำไมมิว
ถูกครับ
มันทำไมบูม
ถูกครับ
มันยังไง
มันถูก
ฝั่งนั้นแช่งได้ตามอัธยาศัยเลยนะฮะ
ถูกครับ
บอกเลยฮะ
มันถูกครับ
มอบตัวเลยครับถูกต้องครับโอ้เชาเชาแพงกว่าครับผม มาแล้วนะฮะ ตอนนี้มิวกับบูมนะฮะได้แต้มมาก่อนแล้วไปกันต่อ
อะไรอะไรก็ไม่เท่าไวหรอกครับนี่
ระหว่างเช้าเช้ากับ อากิตะครับโอเคตอนนี้ฝั่งผู้ท้าชิงครับเชนกับฟุตได้ตอบก่อนนะฮะเอาละแล้วเลือก
อันนี้
เชาเชา
อันนี้มันสูสีอะ
เชนคุณมั่นใจไหม
มั่นใจครับเพราะว่าน้อง
แล้วคำตอบนี้มันทำไมเชน
ถูกครับ
มันทำไมฟุต
ถูกฮะ
มันทำไม
ถูกครับ
มันมันก็ตอบที่
ถูกครับ
ที่ ถูกต้องครับโอ้เชาเชาก็ยังแพงกว่าอาคิตะนะครับ
มามา
เอาละเราจะไปกันต่อนะครับ และระหว่าง อาคิตะกับ เซนต์เบอร์นาร์ดครับโอเคตอนนี้มิวกับบูมได้ตอบครับ
เฮ้ยเซนเบอร์นาร์ด
และเลือกอาคิตะครับ อ่าตอนนี้ฝั่งผู้ท้าชิงมีความมั่นใจว่าจะได้รับโอนแต้มแน่ ในขณะที่บิวกับมิวถึงกับเซ็งนิดหน่อยแล้วมันทำไมมิว
ต้องถูกแล้วนะครับ
บิวบูมมันทำไม
ถูกนะครับ
โอเคมันทำไมมิว
ถูกครับ
ไม่อยากลุ้นเลยฮะข้อนี้มัน ที่ ที่
ที่
ถูกต้องครับ ถูก แม่ ถูกต้องฮะ เออมือลั่นก็ถูกได้นะฮะเพราะนั้นมั่นใจไว้เสมอนะผู้แข่งขันเลือกอะไรแล้วมั่นใจไว้เสมอนะฮะ และระหว่างเซนต์เบอร์นาร์ดกับ เฟรนช์บูลด็อกครับโอ้โหตอนนี้
ยอด
ไม่เคยทานเลยอ่ะ
มิวกับบูมได้ก่อนนะฮะแล้วเลือกเซนต์เบอร์นาร์ดมั่นใจเลยไหมฮะ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เซนต์เบอร์นาร์ด
มั่นใจไม่รู้แล้ว
ยังไงผู้ท้าชิง
มั่นใจครับ
มั่นใจ
ว่าถูกแน่นอน
โอเคอ่ะอย่าเพิ่งถอดใจนะฮะโอเคมิวกับบูมเซนต์เบอร์นาร์ดมันทำไม
มั่นใจว่าครับผม
มันทำไมถูกไหม
ถูกครับ
คำตอบนี้ถูกไหม
ถูกครับ
มันมันทำไมยังไง
มันตัวใหญ่กว่าน่าจะ
มันเออมันผิดฮะ
ผมหลอกจริงผมรู้แหละ
อย่าคิดว่าใหญ่แล้วจะแพงเฟรนช์บูลด็อกมันแพงกว่าฮะ
จริงครับ
อ่า
ผมไม่รู้เลยเนี่ย
บางทีเราไปคิดว่าใหญ่แล้วแพง
ไม่ใช่
เล็กแต่แพงกว่านะฮะ
ดวงเรามา
แล้ว
ตอนนี้นี่คือข้อหนึ่งเท่านั้นนะคุณผู้ชมโอ้โหเสมอกันสองต่อสองนั่นแปลว่าตอนนี้นะฮะทั้งคู่ต้องการแต้มสุดท้ายจากการตอบครั้งนี้นะฮะเฟรนช์บูลด็อกครับ รอตไวเลอร์ครับโอ้ตอนนี้ผู้ท้าชิง เอาแล้วฟุตดูเหมือนไม่ชอบการตอบ
มือลั่นปะเนี่ยมือลั่นปะเนี่ย
เหมือนไม่ชอบยังไงไม่มั่นใจ
สำหรับผมนะรอตไวเลอร์เดี๋ยวนี้มันมีพันมันมันแบบมันมันเริ่มเกลื่อนแล้ว
มันทำราคาได้ถูกลง
ใช่คนแบบฮิต French Bulldog มากกว่า
อ๋อและร็อตไวเลอร์เป็นคำตอบที่ทำไมครับ
ถูกครับ
มันทำไมครับ
ถูกครับ
มันเป็นคำตอบที่ทำไมมัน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 
ถูกครับ
มันมันถูกต้องครับ
ความรู้ไม่ได้ช่วยเลยนะ
เพราะฉะนั้นในข้อแรกนะครับผู้ท้าชิงเชนกับฟุตนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมของเราคุ้นเคยกับสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักอย่างน้องหมากันเป็นอย่างดีนะคะแต่พอเจอกับเรื่องราคาก็ถึงกับมึนไปเหมือนกันอย่างน้องหมาพันธุ์ที่แพงที่สุดในตัวเลือกทั้งหมดคือเชาเชาหรือเจ้าสิงโตจากประเทศจีนที่มีเอกลักษณ์อยู่ที่แผงขนคอเหมือนสิงโตเจ้าป่ามีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สาม แสนห้าหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียว รองลงมากับล็อตไวเลอร์หนึ่งในสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุด เพราะมีมาตั้งแต่ยุคโรมัน แม้จะมีราคาค่อนข้างสูงถึง เก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท แต่คนก็นิยมเลี้ยงเพราะทั้งแข็งแรง ฉลาดและฝึกง่ายค่ะ ต่อด้วยเจ้าสุนัขสายพันธุ์ญี่ปุ่นอย่างอาคิตะ ที่ถือเป็นสุนัขที่มีความจงรักภักดีต่อเจ้านายอย่างมาก จนได้รับการขนานนามจากทั่วโลกว่า The Royal Friend from the Land of the Rising Sun หรือเพื่อนผู้ซื่อสัตย์จากแดนอาทิตย์อุทัย ซึ่งตอนนี้ราคาของสุนัขพันธุ์นี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองแสนแปดพัน บาทค่ะ ไปต่อกับสุนัขพันธุ์ French Bulldog หรือบางคนอาจจะเรียกสั้นๆว่า Frenchie ด้วยความน่ารักที่หูตั้งและใหญ่เหมือนค้างคาว จมูกและปากสั้น รูปร่างล่ำสันไปด้วยกล้ามเนื้อ ทำให้ราคาของสุนัขพันธุ์นี้อยู่ที่ หกพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท มาถึงอันดับที่ ห้า อย่าง Golden Retriever สุดยอดหมาบ้านที่ทั้งฉลาด ร่าเริง ชอบเอาอกเอาใจ ขี้เล่น ฝึกง่าย มีความคล่องแคล่ว ขนาดตัวไม่ใหญ่โตเกินไป มีสง่าราศีสมชื่อ มีราคาต่อตัวอยู่ที่ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ สุดท้ายกับหมาภูเขาตัวใหญ่ใจดีอย่างเซนต์เบอร์นาร์ด น้องหมาที่ได้ชื่อว่าเป็นพันธุ์ตัวใหญ่ที่สุดในโลก กับลักษณะที่น่าเกรงขาม ทำให้ราคาของสุนัขพันธุ์นี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ
คำถามข้อที่สองครับ หกตัวเลือกมาแล้วและผู้ท้าชิงเชนกับฟุตจะได้สลับหนึ่งคู่กันครับ
เหมือนเดิมครับสามกับหกครับ
จัดสามกับหก
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้มิวกับบูมครับสลับหนึ่งคู่ครับ
เอาหนึ่งกับสี่ครับผม
จัดหนึ่งกับสี่ให้แชมป์หน่อยครับ เอาล่ะ
ตื่นเต้นเนอะ
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
โอ้ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวเดินทางไปต่างประเทศจะได้เปรียบเรื่องนี้
ต้องให้มิวแล้วแหละ
เพราะมันเป็นเรื่องของแลนด์มาร์คสำคัญในโลกนี้ครับคำถามครับ
รู้ยัง
ถามง่ายๆเลย
ครับ
แลนด์มาร์คสำคัญในโลกที่คุณจะได้เห็นแลนด์มาร์คใดมีอายุมากกว่ากัน เก่าแก่กว่าแต่ละแลนด์มาร์คเราร้องอ๋อกันทั้งนั้นเอาละครับเพราะนั้นตอนนี้เชนฟรุต
ครับ
ครับ
ข้อนี้เพื่อเป็นแชมป์นะฮะ
ครับ
ครับ
และแน่นอนคุณสองคนอย่ายอมครับเพราะว่ารถที่ชอบกุญแจที่ใช่รออยู่ตีเสมอให้ได้ในข้อนี้นะครับ เริ่มต้นจาก
ไม่ผิดนะ
หอนาฬิกาบิ๊กเบนครับ บิ๊กเบนอยู่ที่ประเทศ
อังกฤษครับ
อังกฤษเจอครับ หอไอเฟลแล้วออกโอเคโอ้โหมาแล้ว
ชัวร์
ฟลุต
คิดว่า
เฮ้ยอย่าคิดดิ
แต่ผมผมเคยไปผม
เอาละฮะ
โอเคโอเคโอเค
เคยไปคิดคิดว่ามัน
ตอนนี้หออันหนึ่งมีนาฬิกาหออันหนึ่งไม่มีอะไรเลยนะฮะมีแต่วิว ตอบมาแล้วว่าหอไอเฟลที่ปารีส น่าจะเก่าแก่กว่านะครับแล้วหอไอเฟลเป็นคำตอบที่ทำไม
ผิดครับ
ผิดครับ
มันทำไม
ผิดครับ
เชนมันทำไม
ถูกครับ
ถูกครับต้องมันต้องถูกครับ
ฟรุตมันทำไม มันเป็นคำตอบที่
ถูก ถูก
ที่
ถูก
ถูกผิดครับผม
ไม่น่าคุยเยอะเลย
โอ้โหเป็นไง เอาละฮะเราไปกันต่อนะครับและระหว่างหอไอเฟล กับ วัดพระแก้วครับโอ้ย
อันไหนวะอันไหนวะ
อ้าวตอนนี้นะฮะ มิวกับบูมตอบวัดพระแก้วไม่มั่นใจครับ
สะดุ้ง ไม่มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหอยเฟลมันนานนะพี่หอยเฟล
โอเค หอไอเฟลนี่
ผมไม่รู้อันนี้
อันนี้สูสีมั้งผมว่า
กับวัดพระแก้วนี่ผมว่าความเก่าแก่ใกล้เคียงกัน
เที่ยววัดพระแก้ว
ผมว่าสูสีอ่ะ
ผม
ใกล้เคียงกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
ผมสะดุ้งอะผมสะดุ้งเฉย
เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดตอบถูกคุณขึ้นนำเลยนะฮะสองแต้มนะฮะ แล้ววัดพระแก้วมันทำไมมิว
มันถูกครับ
วัดพระแก้วเป็นคำตอบที่ ยังไงมิว
ถูกครับ
ยังไงบูม
ถูกครับ
ยังไงครับ
ไทยแลนด์ช่วยเราได้
พระแก้วมรกตช่วยผมด้วยครับผม
แล้วมันแล้วมันถูกต้องครับ
แน่นอนครับ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเชนฟุตอย่าประมาทครับ
ครับผม ครับ
เขาต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในข้อที่สองเลยนะฮะในขณะที่คุณยังมีโอกาสชนะเป็นแชมป์นะฮะวัดพระแก้ว
ได้ครับ
ครับ
เจอครับ เทพีเสรีภาพครับโอ้โหตอนนี้มิวกับบูมได้ก่อนและเลือกวัดพระแก้วครับแต่ถ้าเกิดข้อนี้ถูกตีเสมอหนึ่งหนึ่งทันที
แต่ถ้าผิดล่ะครับ
ถ้าผิดนะฮะโยนแต้มไปฝั่งนู้นนะฮะโอเค
โอเคครับ
ถ้าถูกนะฮะจะได้ยินเสียงเฮดังมาก โอเคเชนกับฟุตรอฟังเลยนะฮะ
ได้ครับเราฟังอยู่
แล้ววัดพระแก้วมันทำไมมิว
ถูกครับ
มันทำไมบูม
ถูกครับ
ใช่เหรอใช่เหรอ
มัน คำตอบที่
ถูกครับ
ถูกครับ
ที่
ถูก
ถูก
ยังไง
ผิด
ถูก
ผิด
ที่
ถูก
ที่
ถูก
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่สองนะครับมิวกับบูมตีเสมอมาหนึ่งต่อหนึ่งคะแนน อาทีนี้ให้เชนกับฟุตได้ซ้อมกันดูบ้าง
ได้ครับอันนี้ซ้อมเหรอครับ
และระหว่างเทพีเสรีภาพกับ
ได้ครับ เฮ้ยผมว่า
ทัชมาฮาล
อ๋อทัชมาฮาลก็ได้
ทำมาหาครับ
มาหา
ทัชมาฮาลถูกต้องครับโอเค
โอ้ย อ่า
เฮ้ยผมดูรายการนี้
และ ระหว่างทัชมาฮาล
ครับ
กับ เมอร์ลอนครับ
ทำมาหาครับ
ทัชมาฮาลไปแล้ว
ทัชมาฮาลถูกกว่าถูกอ่าแก่กว่าและถูกต้องนะครับ
ในโลกใบนี้มีแลนด์มาร์คสำคัญประจำเมืองหลายแห่งที่ขาเที่ยวจะต้องไปเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิตนะคะโบโบก็คนหนึ่งละค่ะที่อยากไปดูให้เห็นกับตาสัมผัสของจริงและเรียนรู้เรื่องราวของสิ่งเหล่านั้นค่ะ ที่แรกกับอายุที่ยาวนานกว่า สามร้อยหกสิบเจ็ด ปีของอนุสาวรีย์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของโลกอย่างทัชมาฮาลสุสานฝังศพของมุมทัชมาฮาลราชินีผู้เป็นที่รักยิ่งของพระเจ้าซาเยฮันอยู่ในเมืองอัคระบนฝั่งแม่น้ำยมนาประเทศอินเดียค่ะ อีกแห่งหนึ่งที่โบโบไปมาหลายหนก็ยังหยุดยืนชื่นชมทุกครั้งที่เดินผ่านกับวัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่มีอายุถึง สองร้อยสามสิบหก ปีถือได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของประเทศมีจุดไฮไลท์คือองค์พระแก้วมรกตประดิษฐานภายในพระอุโบสถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาชมความงดงามได้อย่างล้นหลามเลยค่ะถัดมากับจุดเช็คอินที่ทุกคนในโลกต่างรู้จักอย่างหอนาฬิกาบิ๊กเบนแลนด์มาร์คแห่งกรุงลอนดอนที่ปัจจุบันใช้เป็นรัฐสภาอังกฤษโดยหอนาฬิกาบิ๊กเบนเริ่มทำงานในปี หนึ่งพันแปด ร้อยห้าสิบเก้า บอกเวลากับชาวลอนดอนด้วยความซื่อตรงเสมอมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปีแล้วล่ะค่ะ ข้ามไปอีกหนึ่งทวีปเพื่อไปชมอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ ประติมากรรมโลหะสำริด เทพีห่มเสื้อคลุม มือขวาชูประทีป มือซ้ายถือจารีตประกาศอิสรภาพ ที่ประชาชนชาวฝรั่งเศสมอบเธอเป็นของขวัญแก่อเมริกันชน ผู้แสวงหาเสรีภาพเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีที่แล้วมาถึงอีกหนึ่งสิ่งก่อสร้างที่ผู้เดินทางไปปารีสจะต้องบันทึกภาพเก็บไว้นั่นคือหอไอเฟล ที่ถูกออกแบบโดยกุสตาฟไอเฟล สถาปนิกและวิศวกรชั้นนำของฝรั่งเศส เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของงานแสดงสินค้าโลกเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ปิดท้ายด้วยเมอร์ไลออน สัตว์สมมุติที่เป็นสัญลักษณ์แห่งประเทศสิงคโปร์ มีรูปร่างเป็นสิงโต มีหางเป็นปลา และอยู่บนยอดคลื่น ที่ตั้งอยู่ณเมอร์ไลออนพาร์ค บริเวณริมอ่าวมารีนาเบย์ ปัจจุบันมีอายุ สี่สิบแปด ปี เชื่อว่าทุกคนที่ไปจะต้องไปถ่ายรูปอ้าปากรับน้ำที่พ่นออกมาจากปากของเมอร์ไลออนแน่ๆ โมโบก็คนหนึ่งละค่ะ
และนี่คือคำถามข้อที่สามครับ หกตัวเลือกมาโบโบ และกลับมาที่ทีมแชมป์มิวกับบูมจะได้เลือกสลับหนึ่งคู่ก่อนครับ
เอาสองกับหกครับผม
สองกับหกจัดมาโบโบ เชนกับฟุตว่าไงครับ
สามกับหนึ่งครับ
สามกับหนึ่งให้เขาโบโบ ข้อสุดท้ายแล้วทั้งสองทีมต้องการแต้มจากข้อนี้นะครับเอาแนวคำถามมาตัดสินใจหน่อยโบโบเป็นเรื่องของพี่น้องในวงการบันเทิงนี่แหละฮะน่าจะเป็นรุ่นพี่พวกคุณมากกว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับลำดับ ในการเริ่มแสดงภาพยนตร์
โอเคได้ได้
คำถามมาเลยโบโบ
เน้นเร็วนะเน้นเร็วโอ้โห
ไม่ทันเลย
เอาละฮะคำถามง่ายๆเลยนะครับใครเล่นหนังก่อนกัน ใครแสดงภาพยนตร์ก่อนกันขึ้นมาสองภาพเลือกตอบฝั่งที่เล่นหนังก่อนนะครับ เร็วแล้วต้องชัวร์มั่วโยนแต้มอีกฝั่งทันทีและทั้งคู่ต้องการหนึ่งคะแนนนี้เพื่อเป็นผู้ชนะครับ ระหว่าง แจ๊สชวนชื่นครับ เจอกับ พีชพัชระครับเอานะตอนนี้ โอ้โหบูมกับมิวได้ตอบก่อนเลือกพีชพัชระครับ พีชพัชระเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับผม
ถูกครับ
ทำไมฮะ
ถูกครับ
พีชพัชระเป็นคำตอบที่ที่
ถูกถูกถูกเถอะ
ที่ ถูก ผิดครับ แจ๊สชวนชื่นเล่นหนังก่อนฮะตอนนี้ผู้ท้าชิงครับเชนกับฟลุตรับโอนมาหนึ่งคะแนนครับไปกันต่อเลยนะฮะและระหว่างพีชพัชระกับ กับเคนธีรเดชครับโอ้โหตอนนี้ โอ้โห ทีมแชมป์นี่เสียขวัญจากข้อเมื่อกี้ตอนนี้ผู้ท้าชิงก็เลยคว้าแต้มนี้ไปนะฮะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
นานกว่า
เชน
ครับครับ
และเคนธีรเดชเป็นคำตอบที่ทำไม ทำไม
ถูกครับ
ถูกไหมเชน
ถูกครับ
ฟลุตถูกไหม
ถูกครับ
แล้วมัน
ถูกครับ
เป็นคำตอบที่ ที่ถูกต้อง แล้วโอ้ นั่นแปลว่าตอนนี้
อ้าว
เชนกับฟลุต
ครับ
ต้องการแต้มเดียวเพื่อเป็นแชมป์ทีมใหม่เลยนะฮะ และหวังว่าคุณสองคนจะต้านไว้ได้นะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าใครเล่นหนังก่อนนะครับ ระหว่างเคนธีรเดชกับ กับแจ็คแฟนฉันครับโอ้โห
แจ็คแฟนฉันไง
ทีนี้
ไม่โดน ใช่ใช่ใช่ก่อน
ฟังต้องลุ้นฮะถ้าคุณตอบผิดเชนกับฟุตเป็นแชมป์ทีมใหม่ทันทีแต่ถ้าคุณตอบถูกคุณยังอยู่ในเกมนะครับ
สาธุ
และเคนธีรเดชเป็นคำตอบที่ ที่อะไรฮะ เคนธีรเดชเป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ถูกต้องครับ ธีรเดชมาก่อน มาก่อนแจ็คแฟนฉัน
เรียกอะไรครับเขามีเล่นก่อนใช่ไหม
มาก่อนฮะ ทีนี้ มิวบูมคุณยังไม่พ้นเคราะห์กรรมนะฮะเขาต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อชนะเลยคุณต้องตีเสมอให้ได้นะคุณต้องการแต้มนี้ และระหว่างแจ็คแฟนฉันกับ ผู้พันเบิร์ดครับโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้แจ็คแฟนฉัน ทีมแชมป์ครับมิวกับบูม และแจ็คแฟนฉันมันทำไม
ถูกครับ
เป็นคำตอบที่ทำไมมิว บูมมันทำไม
ถูกครับ
มิว
ถูกครับ
บูม
ถูก
มันเป็นคำตอบที่
ถูก
ที่ ถูกต้องครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โหนี่พลังแฟนคลับพลังแฟนคลับ มาดูซิว่าแฟนคลับจะได้เฮหรือเปล่ามิวกับบูมนะฮะเชนกับฟุต ตั้งสติดีๆนะฮะเห็นภาพสองภาพค่อยกดนะฮะ
ครับผม
ใจเย็นนะฮะ ใครแสดงหนังก่อนผู้พันเบิร์ดกับ กับติ๊กเจษฎาพรนะโอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วผู้ท้าชิงได้ตอบก่อนฮะเลือกผู้พันเบิร์ด โอเค อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคุณตอบผิดโอนแต้มให้แชมป์คุณป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยได้ทันที แต่ถ้าเกิดไอ้ที่มือลั่นแล้วถูก คุณเป็นแชมป์ทีมใหม่เลยนะฮะ ตอบมาแล้วว่าผู้พันเบิร์ดมันเป็นคำตอบที่ทำไมเชน
มันถูกครับผม
มันทำไมฟุต
ครับ
มันทำไมเชน
ถูกครับ
มันทำไม
ครับ
คำตอบที่ ที่เขายังไม่บอกเป็นคำตอบที่โบโบบอกมาเร็ว
อยากชนะ
มันผิดครับ นั่นแปลว่า มิวกับบูมป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยสำเร็จ บ้าบอบ้าบอโอ้ เอาล่ะนั่นหมายความว่าคุณล้มแชมป์ไม่สำเร็จนะครับนาฬิกาอาร์มีตรอนนะครับมูลค่า เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเป็นของคุณผู้ชมทางบ้านใน Facebook Fanpage เกมแจกรถนะครับ
คุณผู้ชมน่าจะคุ้นและเคยได้รับชมผลงานการแสดงภาพยนตร์ของดาราชายแต่ละคนที่มาเป็นตัวเลือกของเรากันบ้างนะคะแต่ใครเริ่มเล่นหนังก่อนกันนึกออกกันไหมคะคนแรกที่บอกเลยว่าดังเป็นพลุแตกกับบทพี่แดงใบเล่ของพี่ติ๊กเจษฎาพรในเรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองนับเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากทั้งเรื่องรายได้และกระแสคนกล่าวถึงจนมีวลีเด็ดที่เรายังจำกันได้จนถึงทุกวันนี้เป็นเมียเราต้องอดทน เทสมัยเมีย ต่อด้วยพระเอกสุดหล่อที่กาลเวลาไม่สามารถทำลายความหล่อของพี่ได้นั่นคือพี่เคนธีรเดชกับผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก Go Six โกหกปลิ้นปล้อนกระล่อนตอแหลในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผลงานการกำกับของพี่พจน์อานนท์ที่ดึงเอาพี่เคนมารับบทเป็นพระเอกหนังมาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกโกหกได้ยกเว้นความรักค่ะ ไปต่อกับหนุ่มแจ็คเฉลิมพลหรือแจ็คแฟนฉันที่มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยก่อนหน้านั้นเคยมีผลงานแสดงภาพยนตร์สั้นมาก่อนกับเรื่องทำไมต้องเป็นตลกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่กำกับโดยบอลวิทยาทองอยู่ยงและอยู่ระแวกบ้านเดียวกันพอมีการเขียนบทภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันจึงได้มีการใส่ตัวละครแจ็คซึ่งเขียนขึ้นสำหรับแจ็คโดยเฉพาะและจากภาพยนตร์นี้เองทำให้แจ็คแฟนฉันได้รับรางวัลสุพรรณหงส์และรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะถัดมากับแจ๊สชวนชื่นที่มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรื่องเด็กเดนเรื่องของนักเรียนสองสถาบันที่ไม่ถูกกันจึงมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นของค่ายพระนครฟิล์มจากนั้นก็ได้มีผลงานอื่นๆตามมาให้เห็นออกมาอยู่เรื่อยๆค่ะต่อกันด้วยผู้พันเบิร์ดจากนายทหารสู่การเป็นนักแสดงโดยการคัดเลือกจากหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเพื่อรับบทเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และอันดับสุดท้ายกับหนุ่มหน้าตี๋มากความสามารถพีทพัชระกับผลงานการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในบทคุ้งและเคคู่แฝดวัยรุ่นกับปัญหาวุ่นๆในเรื่องซักซีดหวยขั้นเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ส่งมอบความปรารถนาดีให้ทีมแชมป์หน่อยฮะ
ก็ขอให้น้องโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
สูสีสูสี
สูสี
ขอให้ได้รถ
นะครับขอบคุณเชนกับฟุตที่มาร่วมสนุกนะครับ ครับเชิญครับ
โอ้โหเอายาดมยาอมมาให้โบโบทีค่ะหลังจากสองทีมฟาดฟันกันไปสามข้อสุดท้ายทีมมิวบูมก็รักษาแชมป์สมัยแรกไว้ได้มาตามต่อว่าทีมแชมป์จะเลือกกุญแจที่ใช่ได้หรือไม่ห้ามพลาด
GOBANANAS.